โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เซ็กซี่เกมเหมือนเดิมนะครับด้วยงบ100บาทนะฮะ100บาทวันนี้นะฮะก็จะทำให้เต็มที่เหมือนเดิมนะฮะเอาให้สุดๆเลยแล้วกันนะพยายามจะ ให้มันบวกอย่างน้อยอ่ะ 10,000 ขึ้นไปอ่ะนะครับมาห้องที่ผมสนใจนะ C08 นะครับไปเลย <coughs> มา ลูกนี้โอ้โห ปิงปอง ปิงปองเข้าไปทึบนะ แต่ขอดูลูกนี้ก่อนว่าจะออกอะไรนะฮะว่าเปลี่ยนเขาหรือว่ายังเป็นเขาเดิม แต่มันมายาวมันมีโอกาสเปลี่ยนนะเนี่ยผมดูจากทรงโอ้โหแล้วออกน้ำเงินครับ เปลี่ยนโอ้ยเปลี่ยนโอ้โหเฮีย เข้ามาก็เปลี่ยนใส่กันเลย ถ้าดูจากลูกนี้นะผมใจผมอยากไปทางน้ำเงินมากกว่านะ เพราะว่ามันจะเป็นปิงปองเขาไพ่โป่งนะครับขอใส่ที่น้ำเงินแล้วกันนะมาไม้แรกนะฮะ ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเราไปได้เลยนะ มา ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับมาไม้แรกเปิดมาลูกนี้ไม่มีอะไรควักมา4ก่อนเฮ้ยยังน้อยอยู่เปิดมาเรียบเลยเฮ้ย8มาแล้วนะเรียบร้อยครับดอกนี้สวยงาม รับเต็มนะฮะดอกนี้ งามๆกันไปนะฮะ โอเคไปกันต่อ นะฮะไปกันต่อลูกนี้ ใจอยากไปน้ำเงินอีกทีว่ะ ขอไปน้ำเงินแล้วกันนะมา ผมให้น้ำเงินนะเพราะว่าผมคิดว่า เขาไพ่ทึบเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเขาเป็น ลูกคู่ มีโอกาสเป็นไปได้จริงๆมัน50-50นะแต่ว่า มันน่าไปเปิดมาลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โหสวยว่ะ เฮียลูกนี้นี่คือแบบ เอาจริงอ่ะแม่งคือลูกหลอกเว้ยลูกเนี้ยผมคิดนะ แม่งคือลูกหลอก หลังเสมอด้วย ไปกันต่อนะฮะถ้าลูกหลอกลูกนี้นะหน้าไปแดงนะครับ หน้าไปแดงเพราะแดงจะตัดลูกคู่สักเข้าไปทึบนะไปเลยแล้วกันมา มันจะตัดลูกคู่เข้าไพ่ทึบนะครับซึ่งตรงนี้หน้าให้ไปที่แดง แต่ถ้าเกิดแม่งไหลน้ำเงินนี่คือก็ชิบหายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้มาดูดีกว่าเปิดมาไม่เอ้ย โอเคไม่ป๊อก และเรียบร้อยครับเราป๊อกนะฮะรับเต็ม ดอกนี้สวยๆกันไป วู้ มาว่ะ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อไม้นี้นะ ไม้นี้ดูจากเขาไพ่นะครับหน้าให้น้ำเงินนะ ดูจากเขาไพ่หน้าให้น้ำเงินขอให้ไปน้ำเงินแล้วกันนะมา ใส่น้ำเงินเลยนะฮะผมคิดว่าเขาไพ่สากลตรงนี้ไม่มีลูกติดนะครับตรงนี้หน้าให้ไปที่น้ำเงินมากนะแต่ถ้าเกิดตามเขาไพ่ทึบอันนี้ หน้าไปแดง แต่ผมชอบสากลตรงนี้ว่ะเอ้ยเอ็ดมาเฮ้ยยา โอเค มาดิครับรับเต็มนะฮะสวยงาม โอเคเฮ้ยเอาเว้ย เฮ้ยมาดีนะเนี่ยมาดีมาดีอ่านเข้าไหนออกเข้านั้นเลยครับ นะตรงนี้ดีเขาไพ่ดีนะ เพราะนั้นใครอยากอ่านเขาให้เป็นนะครับตามลายแทงของเราก็ได้เลยนะมาลูกนี้ก็ ถ้าตามสากลก็น่าให้แดงนะเป็นปิงปองสั้นๆขอให้ไปที่แดงแล้วกันนะมาใส่ไปเลยครับ นะใครอยากอ่านเขาให้เป็นตามลายแทงของเรามาได้เลยนะฮะ ปั๊บโอ้ยเฮียโดนว่ะโอ้โห เฮ้ยไม่ไหลนะเนี่ย ชิบหายแล้วเอ้ยแล้วเมื่อกี้ โหแบบนี้หยาบเลย ผมขอให้แดงแล้วกันนะมานี้ผมตัดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับขอให้ไปที่แดงนะใส่ไปเลยแล้วกันนะมา ถ้าแดงมาเนี่ยมันจะขึ้นน้ำเงินเขาไพ่โป่ง เขาไพ่โป่งเนี่ยจะขึ้นมาถึงจุดตัด แต่จุดตัดตรงนี้ก็เสี่ยงที่จะเป็นมังกรเหมือนกันเปิดมาลูกนี้สวยๆและเรียบร้อยครับ สวยงามรับเต็มนะฮะสวยงามรับเต็มกันไป เอาเว้ย มาดิครับมาดิครับ เอาไปกันต่อ ตรงนี้ โอ้ยตรงนี้แม่งน่ากลัวว่ะเขาไพ่โป่งน่ากลัวมากเลยนะขึ้นมาถึงจุดตัดตรงนี้มีโอกาสที่จะเป็นมังกรก็ได้หรือว่าจะตัดก็ได้นะครับ ซึ่งให้แดงเนี่ยมันจะตัดนะแต่ถ้าน้ำเงินนี่ก็จะไหลขอดูก่อนแล้วกันนะฮะมานี้ขอดูก่อนแล้วกัน น้ำเงินมาเท่ากับไหลถ้าแดงมาเท่ากับตัดนะครับตรงนี้เปิดมามีลายควักมา5แต้มฝั่งนู้นบอดเปิดมาลูกนี้เป็นบอดเอ้ย บอดอีกเอ้ยโอ้โห ตรงนี้น่าเปลี่ยนเขายิบหาย ถ้าตามสากลน่าเปลี่ยนเขามากปกติไม่มีลูกติดนะปกติไม่มีลูกติดเพราะฉะนั้นไม้นี้น่าให้แดงนะครับขอ ใส่ไปที่แดงแล้วกันนะฮะป้า ใส่ไปเลย มาดูกัน ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับนะ มาดูกันเปิดมา4มาก่อนและ โอเคครับรับเต็มนะฮะดอกนี้อุ้ยงามงาม สวยงาม ไปกันต่อตรงนี้ไปกันต่อหน้า ให้น้ำเงินว่ะ หน้าให้น้ำเงินว่ะขอไปน้ำเงินแล้วกันนะมา ตัด2ตัดเขาไพ่สากลนะครับตรงนี้ใส่ไปเลยนะถ้าน้ำเงินมา มันก็มีโอกาสเป็นเขาไพ่ตัวติดเขาไพ่โป่งได้ด้วยนะ แต่ว่าเขาไพ่ทึบนี่มันเปลี่ยนว่ะ โอ้ตรงนี้ แอบหวั่นๆนิดนึงนะเนี่ยเปิดมาโอ้โห โอ้โห แล้วโอ้โห เหี้ยเอ้ย นี่ไงหลังเสมอแม่งเขาไพ่แม่งเสือกเปลี่ยน โอเคไม่เป็นไร เพราะนั้นไม้นี้ ขอตามเข้าไปทึบแล้วกันนะครับขอไปแดงนะมาใส่ไปเลยฮะเพราะว่าเขาไพ่ทึบเนี่ยมาเป็นลูกคู่หรือว่าเรียกกันอย่างว่าปิงปองคู่นะครับตรงนี้ น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ น่ามีโอกาสเป็นไปได้นะดูก่อน เปิดมา4มาไหลๆ5มาอุ้ยโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย รับเต็มนะฮะโอเคสวยงาม สวยงามมากนะฮะเอาว่าแดงไหลมา แดงไหลมาตรงนี้ ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงจะไหลหรือมึงจะตัดวะเนี่ยลูกนี้แม่งตรงเสมอด้วยนะ แต่ถ้าเกิดตามปิงปองเขาไปโป่งก็คือไปน้ำเงินนะ ซึ่งน้ำเงินมันก็จะตัดพอดี เขาไปทึบก็ตัดขอดูก่อนดีกว่าขอดูก่อนนะ แต่ถ้าแม่งไหลเนี่ยแม่งมังกรเลยนะเนี่ยลูกนี้แม่งแถวเสมอด้วยเด็ ดูก่อนนะดูก่อน5มา แล้วเป็น5นำ5นำและเป็น3เปิดมากงไหมกงโอเคน้ำเงินตัดตามเขาไพ่โปร่ง ตามเขาไพ่โป่งแต่ผมว่าโป่งแม่งไม่น่าไหลยาวนะทรงเนี้ย ไม่น่าจะไหลยาวอ่ะ มาเนี่ยให้น้ำเงินแล้วกันนะครับมาใส่ไปเลยนะมา ถ้าให้น้ำเงินจะเป็นปิงปองเขาไพ่โป่งนะ พอหลังจากนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องดู1ไม้ นะเพราะว่าเขาไพ่โป่ง มันดูทรงแล้วมันไม่น่าจะ ยาวอ่ะ ตรงนี้น้ำเงิน สวยๆ ถ้าเกิดน้ำเงินมาตัดไหมตัดไหม โอ้โหเหี้ยเอ้ย แล้วเขาไพ่ไม้ขีดแม่งหน้าตัดด้วยนะถ้าเกิดน้ำเงินมาลูกนี้คือมันตัดเขาไพ่ไม้ขีดพอดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าแม่งมาลูกอย่างนี้คือแม่ง ทะลุอ่ะ โอ้ทะลุอย่างนี้ ก็ถือว่ายากอยู่พอสมควรนะเนี่ย ขอดูก่อนแล้วกัน ไม่ได้ดูก่อนนะครับดูก่อน ไม่รีบ ดูก่อนนะฮะตอนนี้ทุน100บวกมาอยู่ที่ยอด 4,900 เอ็ดมาและเป็น0 8หลังอุ้ยแดงแม่งโคตรเอาเรื่องเลยว่ะ แดงโคตรเอาเรื่องเลยอ่ะแล้วแม่งกลายเป็นลูกคู่เขาไม่ทึบโอ้ my god นะครับ เอามาลูกนี้น่าให้น้ำเงิน ผมอยากให้ตามสากลนะไปใส่เลยแล้วกันนะ ให้ตามสากลนะครับให้ตามสากล แล้วก็บวกกับเขาไพ่ไม้ขีดเนี่ยเป็นมังกรนะฮะถ้าเกิดน้ำเงินมาเนี่ยจะเป็น ไม้ขีดมังกร ซึ่งตอนนี้มันก็ชนขอบแล้วมีโอกาสตัดอยู่พอสมควรแต่ ถ้าเกิดแม่งโค้งเนี่ยคือนี่สวยนะเปิดมา แบบโอ้ยอย่าอุ้ยแล้วเรียบร้อยครับรับเต็มนะฮะดอกนี้โอ้ย สวยงาม สวยงามเป้าเราถึงใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงฝันแล้วนะใกล้ถึงฝันแล้วนะขั้นต่ำคือ 10,000 นะครับทุนน้อยแต่บวก 10,000 อะไรอย่างงี้ ลูกนี้ขอดูก่อนแล้วกันไม้หนึ่งนะครับเพราะว่าเขาไพ่สากลเนี่ยไม่ชัวร์ว่าจะขึ้นลูกคู่หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นเขาไพ่เดิมซึ่งไม่มีลูกติดนะครับตรงนี้ก็ขอดูแล้วกันนะขอดู น่ากลัวอยู่ด้วยนะลูกนี้จุดตัดเขาไพ่โป่งด้วยเปิดมา66โอ้ย แล้วมันเป็นบ้าอะไรเสมอตอนกูดูตลอดเลยวะโอ้ยหัวกูจะร้อนใจเย็นใจเย็นท่องไว้ใจเย็น โอเค ลูกนี้ผมขอไปน้ำเงินดีกว่าไป ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับน้ำเงินเนี่ยแหละผมว่านะทรงมันดีอ่ะ คือถ้าน้ำเงินมาเนี่ยมันจะตัดเขาไพ่โป่งนะซึ่งเขาไพ่โป่งเนี่ยมันเป็นจุดตัดนะครับส่วนมังกร เขาไพ่ไม้ขีดมันก็ยังเป็นมังกรอยู่นะถ้าให้น้ำเงินลูกนี้คือตามเขาไพ่แบบ 100% เปิดมาไม่มีอะไรควักมาลูกนี้ครับ เรียบร้อยฮะ สวยงามครับรับเต็ม สวยๆกันไป รับเต็มๆไปกันต่อ ตรงนี้หน้าตัดนะฮะหน้าตัดลูกคู่เขาไพ่สากลแต่ว่าเอาจริงๆมันก็น่ากลัวเพราะว่ามีเสมออยู่ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดตัดไปแดงลูกนี้ สากลก็จะเป็นลูกคู่นะครับเพราะฉะนั้นมานี่ขอใส่แดงแล้วกันนะมา ใส่แดงให้มันรู้ๆกันไป ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะฮะมา ดูการเปิดมา ไม่มีอะไรควักมามาดิครับรับเต็มไปดี รับเต็มๆนะฮะโอเค เอาเว้ยยอดตอนนี้อยู่ที่ 19,568 บาทนะฮะซึ่งใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันครับ